สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันนะคะ คือวันจันทร์ต้นสัปดาห์ค่ะ วันนี้วันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ 2568 อยู่กับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ คุณพาณทิประดาและดิฉันแนสที่คำพรค่ะ
มาประเมินสถานการณ์ที่ทางเศรษฐกิจโลกกันนะคะ สิ่งที่น่ากังวลที่สุดในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจกำลังฝืดเคือง หรือว่าเจอความท้าทาย
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของภาระหนี้สินนะคะ ยิ่งประเทศไหนมีภาระหนี้สินในระดับที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ก็จะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจ ล่าสุดค่ะมีการออกมาระบุถึงความเป็นห่วงในตลาดเกิดใหม่ว่าหนี้สินจำนวนมหาศาลนั้น อาจจะปรับตัวสูงขึ้น หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากภาษีการค้าของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ คำเตือนดังกล่าวนั้นออกมาจากทางด้านของธนาคารโลกนะคะอินเดอร์มิดกริลหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารโลกระบุว่าความไม่แน่นอนทางการค้าที่ปรับตัวสูงขึ้นซ้ำเติมปัญหาหนี้สินและการเติบโตของตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนาให้ชะลอตัวลง ก่อนหน้านี้ IMF ได้ปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐจีนและประเทศส่วนใหญ่ พร้อมเตือนว่าความขัดแย้งทางการค้าที่เพิ่มขึ้นยิ่งฉุดรั้งการเติบโตของเศรษฐกิจ และคาดการณ์ว่าในปีนี้เศรษฐกิจโลกจะเติบโตอยู่ที่ 2.8% ต่ำกว่าประมาณการที่เคยให้ไว้ในเดือนมกราคม ในขณะที่ธนาคารโลกจะเผยแพร่คาดการณ์เศรษฐกิจฉบับใหม่ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ แต่หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารโลกนั้นออกมากล่าวว่า นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกต่างปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจและการค้าโลก วิกฤตครั้งนี้จะยิ่งกดดันการเติบโตของตลาดเกิดใหม่ให้ลดลงอย่างต่อเนื่อง จากระดับ 6% เมื่อ 2 ทศวรรษก่อน ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าการค้าโลกอาจจะเติบโตเพียงแค่ 1.5% เท่านั้น นอกจากนี้ระดับหนี้ที่สูงในปัจจุบันซึ่งหมายความว่าประมาณครึ่งหนึ่งของ 150 ประเทศกำลังพัฒนาและตลาดเกิดใหม่ ยังไม่สามารถชำระหนี้ได้ จะมีความเสี่ยงที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้เพิ่มขึ้นเป็นอัตราสูงถึง 2 เท่า เมื่อเทียบกับปี 2567 และอาจจะเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันทำให้เศรษฐกิจโลกนั้นชะลอตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องของหนี้ค่ะที่น่าห่วงนะคะว่าจะพุ่งสูงขึ้น เพราะว่ามาตรการภาษีของทรัมป์นะคะได้สร้างผลกระทบไปยังหลายภาคส่วน รวมถึงการขนส่งการเดินเรือด้วยนะคะ มีการออกมาคาดการณ์แล้วค่ะบอกว่าภาษีของทรัมป์นั้นจะมากดดันนะคะทำให้ปริมาณของตู้คอนเทนเนอร์ทั่วโลกนะคะในปีนี้จะติดลบหรือว่าหดตัวลงไปค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานเรื่องนี้ค่ะบอกว่าดูรี่บริษัทที่ปรึกษาด้านการเดินเรือคาดการณ์นะคะว่าปริมาณตู้คอนเทนเนอร์ในท่าเรือทั่วโลกนั้นจะลดลงมา 1% ซึ่งเป็นผลโดยตรงนะคะจากนโยบายการค้าของสหรัฐและถือเป็นการลดลงมาของความต้องการขนส่งทางตู้คอนเทนเนอร์ทั่วโลกครั้งที่ 3 ค่ะนับตั้งแต่เริ่มเก็บข้อมูลนะคะเมื่อปี 1979 ซึ่งก่อนหน้านี้ปริมาณตู้คอนเทนเนอร์เคยลดลงมา 8.4% ในช่วงวิกฤตการเงินโลกช่วงปี 2552 นะคะแล้วก็ปรับลงมา 0.9% เมื่อปี 2563 เมื่อมีการประกาศการระบาดใหญ่ของโควิด -19 นั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะรัฐบาลทรัมป์นั้นกำหนดภาษีนำเข้า 10% ครอบคลุมสินค้าจากเกือบทุกประเทศและ 145% สำหรับสินค้านำเข้าจากจีนค่ะขณะที่จีนแล้วก็หลายประเทศเองเริ่มมีการตอบโต้นะคะด้วยการเรียกเก็บภาษีต่อสินค้าจากสหรัฐเช่นกันค่ะแล้วก็คาดการณ์ว่าหากภาษีนั้นยังอยู่ในระดับที่สูงต่อไปการนำเข้าสินค้าจากจีนของสหรัฐนั้นอาจจะลดลงไปถึง 40% เลยค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันมีการคาดการณ์นะคะว่าการย้ายฐานการผลิตจากจีนไปยังประเทศอื่นที่ฐานภาษีต่ำอาจส่งผลทำให้สินค้านำเข้าสหรัฐจากประเทศอื่นนั้นอาจเพิ่มขึ้นมาถึง 15% ค่ะ ซึ่งจีนนะคะถือเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในการส่งออกสินค้าประเภทสินค้าอุปโภคบริโภคผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและเฟอร์นิเจอร์มายังสหรัฐค่ะ
ไปติดตามกันต่อนะคะเรื่องราวของเศรษฐกิจจีนกันบ้างค่ะซึ่งณปัจจุบันนะคะได้รับผลกระทบจากเรื่องของสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกานะคะจีนก็พยายามจะตอบโต้ต่างๆละค่ะโดยมาตรการล่าสุดก็คือสั่งระงับการซื้อหมูหรือว่าสุกรจากสหรัฐจำนวนหลายหมื่นตันเลยทีเดียวนะคะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็ยังทำให้นักลงทุนค่อนข้างกังวลใจว่าภาวะลุ่มๆดอนๆดังกล่าวอาจจะกดดันต่อทิศทางการเติบโตของเศรษฐกิจและมีผลต่อการลงทุนในตลาดหุ้นจีนค่ะล่าสุดค่ะทางด้านของบริษัทจีนก็เลยออกมามีมาตรการนะคะในการที่จะเร่งซื้อหุ้นคืนเพื่อพยุงตลาดหุ้นค่ะ มาตรการดังกล่าวนี้มีการรายงานนะคะจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กว่าในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาบริษัทจีนประกาศแผนการซื้อหุ้นคืนหรือว่า buyback สูงสุดนับตั้งแต่เกิดภาวะตลาดหุ้นทรุดในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 เพื่อพยุงตลาดท่ามกลางแรงกดดันจากภาษีของสหรัฐ โดยมีบริษัทในตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นกว่า 139 แห่งประกาศแผนซื้อหุ้นคืนมูลค่ารวมกว่า 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงปลายเดือนเมษายน ร่วมกับการเข้าซื้อของกองทุน ETF โดยกองทุนของรัฐเพื่อลดความวิตกกังวลของนักลงทุนจากภาวะสงครามการค้า แผนซื้อหุ้นคืนที่ใหญ่ที่สุดในรอบนี้มาจากบริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่ยักษ์ใหญ่อย่างทางด้านของ Contemporary Amperex Technology นะคะหรือว่า CATL ค่ะที่ตั้งเป้าซื้อหุ้นคืนสูงถึง 8,000 ล้านหยวนตามมาด้วย XCMG Construction Mechanical นะคะที่ประกาศซื้อหุ้นคืน 3,600 ล้านหยวน และ Media Group ที่ประกาศซื้อหุ้นคืน 3,000 ล้านหยวนค่ะแม้ว่าตัวเลขยอดรวมการซื้อหุ้นคืนนั้นมีจำนวนมหาศาลแต่การซื้อจริงอาจใช้ระยะเวลายาวนานไปจนถึงปลายปี 2569 ในขณะเดียวกันมีการรายงานนะคะเรื่องของการบริโภคทองคำของจีนด้วยค่ะจากสมาคมทองคำแห่งประเทศจีนหรือว่า CGA เปิดเผยว่าไตรมาสที่ 1 การบริโภคทองคำของจีนนั้นปรับตัวลดลง 5.96% เมื่อเทียบเป็นรายปีสู่ระดับ 290.492 ตันเนื่องจากราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นจึงเป็นอุปสรรคต่อความต้องการซื้อทองคำในรูปของเครื่องประดับค่ะ
ทองคำอาจจะร้อนแรงนะคะเป็นขาขึ้นในช่วงเวลานี้แต่ว่าถ้าหากมองไปที่ตลาดหุ้นค่ะมีความผันผวนอย่างหนักโดยเฉพาะตลาดสหรัฐนะคะอย่างเช่นกลุ่มของเทคโนโลยีที่ราคานั้นวูบลงไปอย่างหนักและเรื่องของหุ้นในกลุ่มเทคที่ทรุดลงมานะคะมีผลกระทบค่ะมาฉุดกองทุนความมั่งคั่งของนอร์เวย์นะคะให้มีการขาดทุนอย่างหนักเลยค่ะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะบอกว่ากองทุนความมั่งคั่งแห่งชาตินอร์เวย์ซึ่งมีมูลค่านะคะ 1.7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ Norges Bank Investment Management เจ้าของหุ้นบริษัทจดทะเบียนรายใหญ่ที่สุดของโลกรายงานค่ะเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมานะคะบอกว่ากองทุนนั้นขาดทุนไปแล้ว 0.6% หรือประมาณ 40,000 ล้านดอลลาร์นะคะในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ซึ่งถือว่าเป็นการปรับลดลงมาครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 เมื่อปี 2566 ค่ะซึ่งกองทุนนะคะที่มีลักษณะคล้ายกองทุนติดตามดัชนีหรือว่า Index Tracker ขาดทุนจากหุ้นนะคะ 1.6% แต่ได้กำไรจากตราสารหนี้ 1.6% แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะผลตอบแทนของกองทุนยังดีกว่าดัชนีมาตรฐานอยู่ที่ 0.16% ทางด้านของ CEO ของกองทุนนะคะนิโคลายแทงเจนบอกว่าไตรมาสนี้รับผลกระทบจากความผันผวนของตลาดอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะในกลุ่มของเทคโนโลยีนะคะหุ้นเทคโนโลยีนั้นให้ผลตอบแทนติดลบ ซึ่งพอร์ตของกองทุนค่ะเน้นหนักไปที่หุ้นเทคโนโลยีนะคะไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft Nvidia Alphabet Amazon และ Meta รวมถึงการถือหุ้น Tesla นะคะซึ่งหุ้นเหล่านี้เคยสร้างผลตอบแทนสูงสุดถึง 13% เมื่อปี 2023 ค่ะแต่ว่าปีที่ผ่านมานะคะกองทุนเองก็เริ่มลดสัดส่วนการถือหุ้นกลุ่มเทคลงบางส่วนเพื่อมาลดความเสี่ยงจากการปรับฐานราคาของหุ้นที่ครองตลาดโลกค่ะ
ทิ้งท้ายเบรกนี้กันที่ World Roundup นะคะ แล้วพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้านะคะ มาจัดพอร์ตการลงทุนค่ะ เพราะว่าในเดือนนี้จะมีกองทุนนะคะ ที่ชื่อว่าไทย ESG Extra นะคะ เข้ามาระดมทุนเพื่อการลดหย่อนภาษีนะคะ แล้วนักลงทุนก็สามารถย้ายจาก LTF ไปยังกองทุนดังกล่าวได้ด้วย จะเป็นประโยชน์หรือว่าโอกาสการลงทุนในหุ้นไทยอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
7 and I Holding เจ้าของร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven คาดว่าจะต้องทบทวนโครงสร้างห่วงโซ่อุปทาน และควบคุมต้นทุนอย่างเข้มงวด เนื่องจากผู้บริโภคสหรัฐกำลังเผชิญกับผลกระทบจากนโยบายภาษีนำเข้า ทางนี้รายได้จากอเมริกาเหนือคิดเป็น 73% ของยอดขายทั้งหมดของบริษัท ขณะเดียวกันบริษัทยังมีแผนนำบริษัทย่อยในอเมริกาเหนือเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นช่วงครึ่งหลังของปี 2569 แต่แผนดังกล่าวจะขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดในขณะนั้น และอาจมีการเลื่อนหากสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวย TikTok แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียวิดีโอสั้นยอดนิยมจากจีน เตรียมรุกอุตสาหกรรมการช้อปปิ้งออนไลน์ของญี่ปุ่นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หลังชะตากรรมของบริษัทในสหรัฐยังไม่แน่นอน โดยบริษัทกำลังเตรียมตัวรับสมัครพนักงานขายสำหรับแพลตฟอร์ม TikTok Shop ในญี่ปุ่น หลังจากที่เพิ่งเปิดตัวในอิตาลี ฝรั่งเศส และเยอรมนี เมื่อเดือนมีนาคม โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อขยายธุรกิจออกไปนอกสหรัฐมากขึ้น หนังสือพิมพ์โยมิอุริรายงานว่านิสสันมอเตอร์เตรียมยุติการผลิตรถยนต์ที่โรงงานในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน ภายในปีงบการเงินปัจจุบัน ซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่ 31 มีนาคม 2569 หลังจากอัตราการเดินเครื่องของโรงงานที่มีกำลังการผลิตรถยนต์ 300,000 คันต่อปี ซึ่งผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอาริยาและรถ SUV รุ่น S-Trail ลดลงเหลือต่ำกว่า 10% ท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงจากผู้ผลิตรถยนต์ของจีน
ช่วงที่ 2 ของ Money Today ค่ะ เช่นเคยนะคะ เรามาดูทิศทางการลงทุนกันบ้างค่ะ ซึ่งตั้งแต่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ บ้านเราก็มีการเปิดขายนะคะ กองทุนไทย ESGX แล้วนะคะ โดยบลจ. 19 แห่งนั่นเองค่ะ ซึ่งต่างก็คาดหวังนะคะว่ากองทุนนี้จะมาช่วยหนุนการปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นไทยได้บ้างค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพูดคุยนะคะกับคุณมงคลพ่วงเพตราค่ะ รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์บล.ดาโอประเทศไทยจำกัดนะคะ จะมาช่วยจัดพอร์ตหุ้นให้ได้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับกองทุนไทย ESGX ค่ะ ติดตามเลยค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมงคลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไทย ESGX เป็นหนึ่งความคาดหวังของการลงทุนในช่วงนี้ว่าจะช่วยตลาดหุ้นไทย จะช่วยได้ยังไงบ้างคะพี่มงคลคะ
คือกองทุนที่เข้ามาช่วงนี้นี่ถือว่าจังหวะค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าตลาดไทยเนี่ยเริ่มมีสัญญาณในการกลับตัวนะครับ มาตั้งแต่ปลายเดือนก่อนแล้ว แล้วก็ในตัวของการเจรจาการค้าเนี่ยดูเหมือนจะมีความคืบหน้าไปได้ด้วยดี นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นว่าใครก็ตามที่เข้ามาแปลงสภาพหรือว่าเข้ามาซื้อหุ้นตัวที่อยู่ในกองทุนไทย
ค่ะ
ESGX เนี่ยตัวนี้ก็จะน่าจะได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับไม่ได้อยากจะบอกว่าอาจจะได้ถึง2หลักเลย แต่ว่าผมคิดว่าจุดตรงนี้ดัชนี 1,000 ต้นๆเนี่ยผมว่าเราจะได้รีเทิร์นที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ในมุมของผมเองนะครับ
ค่ะ ก็ส่วนหนึ่งน่าจะช่วยการชะลอการขาย LTF นะคะ ซึ่งหลายคนก็ติดอยู่ในกองนี้มูลค่าก็เป็นประมาณแสนล้านเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับก็ประมาณ1เท่าที่ดูข้อมูลล่าสุดเนี่ยก็น่าจะประมาณแถวๆ 170,000 หรือต่ำกว่านั้นเล็กน้อยนะครับก็คงต้องแยกนะครับแยกเป็นกองทุนถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
LTF เดิม 170,000 นั้นเนี่ยก็แปลงสภาพไปก็ไปถือไว้เหมือนเดิมแต่ตัวที่จะเหมือนกับจะได้
อืม
return ดีกว่านะครับแล้วก็อาจจะเป็นไทย ESGX ซึ่งจะเป็นอีกกองหนึ่งมันวันนี้ก็อย่าสับสนนะครับเพราะว่าตัว
ค่ะ
ESGX เนี่ยตอนนี้มีถึง2กองทีเดียวเป็นกองเดิม LTF เดิมกับกองที่ซื้อเพิ่มสิทธิประโยชน์หรือว่าผลประโยชน์ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีนี้ก็อาจจะแตกต่างกันนะครับตัวเดิมเป็น 500,000 นะครับแล้วก็ตัวใหม่นี่ก็จะเป็น 300,000 บาทนะครับก็ถือไป5ปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่จะเป็นนักลงทุนที่ไปซื้อกองนี้ใหม่เลยนะคะ ก็ต้องศึกษาเรื่องของการลดหย่อนภาษีด้วย ขณะที่คนที่ย้าย
ใช่ครับ
LTF มานะคะ ก็ต้องศึกษาเช่นเดียวกันว่าจะได้สิทธิ์ลดหย่อน 5 ปี ปีแรกนี่ 300,000 แล้วก็ที่เหลือก็เฉลี่ยปีละ
ครับ
50,000 บาทนะคะ
ใช่
ทีนี้หลายคนก็สนใจว่า เอ๊ะ เมื่อไทย ESGX เข้ามาในตลาดหุ้น มันน่าจะมีหุ้นที่ได้ประโยชน์นะคะ จากการเข้ามาของการเปิดขายของกองทุนนี้
ครับ
ทางดาวโอมีข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นที่ได้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ครับคือหุ้นที่อยู่ในไทย ESG เนี่ยก็อยู่ประมาณ120กว่าตัวนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราลงทุนไม่ถนัดในการลงทุนหรือไม่ได้มีพอร์ตในการลงทุนกับโบรกเกอร์เองเนี่ยก็ซื้อกองทุนไปแต่สำหรับท่านที่สามารถอยากจะจัดเองนะครับหรือว่าจะล้อกับตัวไทย
ค่ะ
ESGX เนี่ยโดยใช้หุ้นในไทย ESG เนี่ยประมาณ120กว่าตัวมาจัดเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ครับก็เราพยายามยึดหลักก่อนว่าหุ้นที่อยู่
ค่ะ
ในกองทุนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นหุ้นที่ถือว่าคุณภาพก็ใช้ได้นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ อันหนึ่งที่เราควรจะนึกถึงคือควรจะเลือกกองหุ้นที่อยู่ที่เข้ามาไว้ในพอร์ตเราเนี่ยให้มี dividend yield ที่ดีพอควรผมแนะนำประมาณสักแถวๆ
ค่ะ
4% เพราะฉะนั้นทุกตัวที่เลือกเข้ามาเนี่ยก็จะมี yield ติดไว้ 4% คือพูดได้ง่ายถือหุ้นไปเนี่ยนะครับ1ปีไม่ว่าจะหุ้นขาดทุนหรือกำไรเนี่ยเราจะได้เงินปันผลมา 4% อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมีการเข้าไปเลือกหุ้นถ้าเกิดเราจะจัดแบบประเภทสู้กับตัวผู้จัดการกองทุนเองนั้นเนี่ยก็คงต้องจัดแยกเป็น2ส่วนครับส่วนที่ 1ก็คือจะเป็นส่วนที่หุ้นที่ลงมาลึก
ค่ะ ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของหุ้นที่เรียกว่ามีเป็นผมอยากจะใช้คำว่าเป็น high dividend ครับเอามาผสมกันครับก็จะได้ยิวประมาณสักแถวๆ
ค่ะ อืม
4-5% แล้วก็มีคาดหวังในเรื่อง capital gain ในอนาคตด้วยนะครับก็นี่คือวิธีการคิดนะครับนี่คือวิธีการคิดครับ
อ่า ค่ะ งั้นขอให้พี่มงคลช่วยจัดพอร์ตกันเพื่อที่ว่าอย่างน้อยผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะก็พอสูสีสู้กับไทย ESGX ได้แล้วก็ดีกว่าเงินฝากแน่ๆนะคะงั้นมาลองจัดดูค่ะค่ะเอาเลยค่ะพี่มงคลค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับตอนนี้ ครับคราวนี้เนี่ยผมจะแนะนำเป็นทั้งหมดเนี่ยผมแนะนำให้ประมาณ4ตัวนะครับ4ตัวก็คือ
ค่ะ
ผมจะแยกเป็น2ตัวเนี่ยสำหรับหุ้นในตัวของหุ้นที่ราคาลงมาลึกมากๆนะครับอันนี้ก็ถือเพราะว่าเราคาดหวังเรื่องของราคาหุ้นด้วยนะถูกไหมคือcapital
ค่ะ
gain แล้วก็อีก2ตัวเนี่ย เป็นหุ้นที่เป็น high dividend yield ซึ่งผมแนะนำอย่างนี้ครับถ้าเกิด หุ้นที่เราจัดทั้งหมดเนี่ยเป็น 100% เนี่ยผมให้อยู่ในชุดที่เป็น high dividend yield เนี่ย 60% แล้วอีก 40% เนี่ยเป็นหุ้นที่ราคาลงมาลึกซึ่งหุ้นที่ราคาลงมาลึกเนี่ยผมเลือกให้ตัวปตท.สผ.แล้วก็ตัว
ค่ะ
WHA มานะครับเหตุผลหลักๆก็คือปตท.สผ.เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยลงมาค่อนข้างลึกนะครับจากในเรื่องความกังวลเรื่องราคาน้ำมันเรื่องความว่า oversupply นะครับราคาอยู่ประมาณ100ต้นๆนะครับอีกตัวหนึ่งคือวานั่นก็ถูกกระทบมาจาก reciprocal tariff ตั้งแต่ตอนประกาศวันที่2เมษายนลงแรงมากนะครับวันนี้ราคาค่อยๆฟื้นมาผมคิดว่ายังมีรูมในการที่จะปรับตัวขึ้นไปได้แล้วก็ราคาถือว่าต่ำเรียกว่าทั้งคู่เลยคู่นี้มี
ค่ะ
40% ของพอร์ต Dividend Yield เมื่อกี้เรียนไปแล้วครับเกิน 5% ทั้ง2ตัวนะครับส่วนอีก2 ตัวอันนี้เป็นกลุ่มธนาคารทั้งคู่เลยครับเป็น
อืม
High Dividend Yield ในกลุ่มธนาคารก็คือตัว
ค่ะ
SCB แล้วก็ตัว BBL นะครับซึ่งทั้ง2ตัวนี้ไม่ต้องในเชิงคุณภาพไม่ต้องพูดกันนะครับเพราะว่าผลประกอบการหุ้นกลุ่มธนาคารในช่วงประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมารวมถึงอนาคตเนี่ยก็ถือว่าแข็งแรงเบอร์ต้นๆของตลาดเลยทีเดียว SCB เนี่ยปันผลก็อยู่ประมาณสักแถวๆ10 บาทต่อปีนะครับแล้วก็ BBL อยู่ประมาณสัก 8.6 บาทต่อปีซึ่งยิวแน่นอนฮะเกิน 5% เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราผสมส่วนทั้ง4ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยยิวของพอร์ตจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ 5% กว่าๆนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราจะมีหวังหรือการคาดหวังในเรื่อง
อืม
Capital Gain จากการที่ดัชนีเนี่ยเราจะปรับตัวสูงขึ้นในอนาคตด้วยซึ่งผมคิดว่าในมุมมองผมนะที่ผมบอกข้างต้นว่า
ค่ะ
ไทย ESGX เนี่ยเข้ามาเนี่ยถูกจังหวะนะครับเพราะว่าดัชนีเราอยู่ระดับต่ำแล้วจากนี้ไปเนี่ยสถานการณ์เนี่ยของตลาดหุ้นไทยหรือทั่วโลกเนี่ยควรจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสที่เราจะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนทั้งปีนี้หรือปีต่อๆไปเนี่ยที่ดีขึ้นด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อย่างที่พี่มงคลบอกให้มาทั้งสิ้น 4 ตัวนะคะ ก็คือปตท.สผ. WHA SCB และ
ครับ
BBL นะคะ อันนี้ก็คือเป็นพอร์ตที่นักลงทุนนั้นสามารถหวังได้ทั้ง Dividend แล้วก็ตัว Capital Gain ในเรื่องของราคาที่จะสามารถรับได้ พี่มงคลพอจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหมคะ ว่าแต่ละตัวน่าจะรับยังไงบ้าง
ครับ จริงๆราคาหุ้นส่วนใหญ่ก็อยู่ใน
ตั้งแล้ว
ระดับที่ต่ำอยู่แล้วถูกไหมครับถูกครับคือยกเว้นอย่าง SCB กับ BBL เนี่ยมันราคาเขาก็อยู่แถวๆตรงนี้แหละนะครับคงไม่ได้ไปไหนไกลเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเพราะว่าทั้ง4ตัวนี้ก็สามารถหาจังหวะในการซื้อได้เลยครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ช่วงนี้เรามาดูมาตรการนะคะจากทางแบงก์ชาติค่ะที่จะมาจัดการนะคะแก้ปัญหาเรื่องของภัยการเงินค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติค่ะได้ออกมาประกาศนะคะมาตรฐานให้ธนาคารต่างๆนะคะร่วมกันรับผิดชอบจากภัยการเงินค่ะโดยทางคุณรุ่งมลิกมาศรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาตินะคะเปิดเผยค่ะบอกว่าหนึ่งในประเด็นสำคัญของพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีคือการกำหนดให้สถาบันการเงินผู้ประกอบธุรกิจบริการการรับชำระเงินผู้ให้บริการโทรคมนาคมผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์และผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลยกระดับการดูแลลูกค้าและมีส่วนร่วมรับผิดชอบในความเสียหายหากละเลยการปฏิบัติตามมาตรฐานที่หน่วยงานกำกับดูแลกำหนดจนเป็นเหตุให้ลูกค้าเกิดความเสียหายค่ะทั้งนี้นะคะภายในต้นเดือนพฤษภาคมปีนี้ค่ะแบงก์ชาติจะออกประกาศนะคะเพื่อมากำหนดมาตรฐานดังกล่าวดังนี้ค่ะการป้องกันการสวมรอยเปิดบัญชีและการสวมรอยใช้งานโมบายแบงกิ้งสถาบันการเงินต้องดำเนินการดังนี้นะคะข้อแรกค่ะต้องมีกระบวนการรู้จักลูกค้าหรือว่า KYC Know Your Customer ที่เข้มข้นข้อที่2นะคะจะต้องไม่แนบลิงก์ที่เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายผ่านทาง SMS และอีเมลค่ะและข้อที่3ลูกค้าสามารถใช้บริการ Mobile Banking ของแต่ละสถาบันการเงินได้เพียงแค่1บัญชีผู้ใช้งานและใช้ได้กับ1อุปกรณ์เคลื่อนที่เท่านั้นและข้อที่4นะคะมีกระบวนการยืนยันตัวตนในการทำธุรกรรมที่มีความเสี่ยงผ่าน Mobile Banking โดยใช้เทคโนโลยีเปรียบเทียบใบหน้าค่ะและนอกจากนี้นะคะยังมีการจำกัดความเสียหายและจัดการบัญชีม้าสถาบันการเงินนะคะจะต้องดำเนินการดังนี้ค่ะก็คือ1นะคะแจ้งเตือนการทำธุรกรรมทุกครั้งเมื่อมีการโอนเงินออกจากบัญชีค่ะผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งอย่างเช่น Mobile Banking Line SMS อีเมลโดยที่ไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายข้อที่2นะคะระงับการทำธุรกรรมและนำส่งข้อมูล 3. เมื่อได้รับรายชื่อบุคคลที่เป็นเจ้าของบัญชีม้าให้ระงับเงินเข้าและออกทุกบัญชีและสถาบันการเงินต้องจัดให้มีช่องทางติดต่อเร่งด่วนหรือว่าฮอตไลน์ทางโทรศัพท์หรือวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้เสียหายสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ทันทีค่ะ
เป็นมาตรการต่างๆนะคะที่ดูแลผู้บริโภคประชาชนและก็ลูกค้านะคะให้ระวังภัยการเงินได้ใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะต้องระมัดระวังแล้วค่ะเพราะว่ายุคสมัยนี้นะคะมิจฉาชีพพยายามที่จะ จ้องหาทางเพื่อที่จะหลอกลวงเอาเงินของประชาชนไปนะคะไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของมาตรการที่จะส่งเสริมสนับสนุนด้านการลงทุนกันบ้างดีกว่าใครที่ลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะณปัจจุบันนี้สามารถลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ในรูปแบบของ
ค่ะ
DR ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะทางด้านของตลาดหลักทรัพย์นั้นก็มีการขยายระยะเวลาการลงทุนของ DR ให้สามารถลงทุนได้ทั้งกลางคืนและก็กลางวันค่ะโดยทางด้านของการลงทุนนี้เนี่ยนะคะเตรียมขยายเวลาการซื้อขายสำหรับตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศหรือว่า Depository Receipt หรือว่า DR ที่อ้างอิงหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในทวีปอเมริกาและยุโรปให้สามารถซื้อขายได้ทั้งกลางวันและกลางคืนตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีและ 19 นาฬิกาจนถึงเวลา 3 นาฬิกาของวันถัดไปเริ่มมีผลตั้งแต่ 6 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะคะในขณะที่ DR เอเชียยังคงซื้อขายในเวลากลางวันเช่นเดิมให้สอดคล้องตามเวลาประเทศไทยค่ะส่วนทางด้านของ DRX นะคะหรือว่า Fractional DR ปัจจุบันมี 20 หลักทรัพย์เป็น DR ที่อ้างอิงกับหลักทรัพย์ในตลาดอเมริกาทั้งสิ้นจะถูกย้ายไปซื้อขายรวมกับ DR โดยอัตโนมัติในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้และเริ่มการซื้อขายในเวลาใหม่ของ DR ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาของวันเดียวกันซึ่งการปรับปรุงบริการในครั้งนี้ทำให้นักลงทุนสามารถติดตามราคาส่งคำสั่งซื้อขาย DR ทั้งหมดได้ในทุกแพลตฟอร์มการซื้อขายของบริษัทหลักทรัพย์โดยใช้บัญชีซื้อขายหุ้นที่มีอยู่ในปัจจุบันค่ะผลิตภัณฑ์ DR และ DRX นั้นได้รับความนิยมจากผู้ลงทุนไทยอย่างต่อเนื่องณวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมามีจำนวน DR และ DRX 89 หลักทรัพย์ครอบคลุมหลักทรัพย์ชั้นนำทั่วโลกทั้งทวีปอเมริกายุโรปและเอเชียและมีผู้ออก DR จำนวน 5 รายมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ 31,000 ล้านบาทและมีมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 580 ล้านบาทเพิ่มขึ้นกว่า 140% จากปีก่อนหน้าค่ะ
พรุ่งนี้แล้วนะคะ 6 พฤษภาคมค่ะ ที่ตลาดหลักทรัพย์นั้นจะเปิดให้นักลงทุนนะคะ ลงทุน DR ซื้อขายได้ทั้งช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ
ช่วยให้การซื้อขายนั้นทำได้แบบเรียลไทม์มากยิ่งขึ้นนะคะเวลาเจอสถานการณ์อะไรนักลงทุนจะได้ตัดสินใจได้อย่างชัดเจนแม่นยำแล้วก็ตรงกับเวลาที่ซื้อขายในตลาดต่างประเทศนั่นเองค่ะนี่ก็คือข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้
ค่ะ
4 ทุ่มกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ